ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เมื่อนี้ก็เดินทางมายังที่สถานที่ปฏิบัติธรรมของอาจารย์ต้อมนะครับเนาะ คือ กะมา ตามให้สายบุญทุกท่านแหละครับ ที่ที่ มี มา เข้ามาทำบุญเนาะครับเนาะ เพิ่นมีใจบุญใจกุศลเพิ่นก็เลยว่าให้ตามให้แน่พ่อไสวเอ้ยว่าท่านว่าเพิ่นอยากทำบุญทำกุศลเพิ่นอยากร่วมบุญนำเนาะครับเนาะ ก็บัดนี้พ่อไสวก็เดินทางมาแล้วเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ บัดนี้ก็เลยเหลือบไปเห็น ต้นกล้วยนะครับเนาะกำลังสิออกปีครับ ปีกำลังออกครับ เอฟ ซี ครับก็สิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ แม่นบ่นี่ต้นกล้วยออกปีคือออกแล้วออกกับต้นนี้แหม โอ้ ว่ามันออกปี แต่ไหนๆมันออกลูกแล้ว <laughs> ตาเห็นยังไงเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เอา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ บาดนี้ก็สิพาย่างเบิ่งรอบๆนะครับเนาะสถานที่ปฏิบัติธรรม ของเพิ่นอาจารย์ต้อมนะครับเนาะเพิ่นก็มีการก่อสร้างขึ้นหลายอันหลายอย่างครับ เอฟ ซี ครับ อ่า เอ่อว่างหัน เอฟ ซี ก็มาเฮ็ด ให้พ่อไสวมาเป็นสะพานบุญให้นะครับเนาะมาทำการถวาย อ่า องค์หล่อพระเนาะครับเนาะเพิ่นหล่อพระ ทั้ง พระ ปาง มหาจักรพรรดินะครับเด้อเพิ่นเอิ้นว่าปางนะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อไสวสิอ่านให้เบิ่งให้ฟังนะครับเนาะ เป็น สมเด็จองค์ปฐมปางจักรพรรดินะครับเด้อปางจักรพรรดิเนาะครับเนาะ เห็นบ่ล่ะครับ เอฟ ซี ครับคือมืดแท้นะ เป็นจังได อืมคือทรงมืดๆเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ มันไฟมันแจ้งเลยครับก็เลยมืดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี อ่าไฟแจ้งครับมันบ่ไฟแจ้งครับแดดแจ่มโพดครับ เอฟ ซี ครับเนาะอันนี้คือเพิ่นกำลังก่อสร้างยังบ่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ บาดนี้ก็สิพา อ่า กะองค์พญานาคนี่ก็แล้วเสร็จ สมบูรณ์องค์หนึ่งเนาะครับเนาะก็เหลืออยู่ที่อ่าศาลา ศาลาปฏิบัติธรรมของเพิ่นกำลังก่อสร้างนะครับเด้อเพิ่นสิมีองค์พระประธานมาตั้งนะครับเนาะโดยการ สายบุญ สินำมาถวายมื้อวันที่สิบหกเพิ่นสิมาบวงสรวงพร้อมกับถวายองค์พระประธานอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมของอาจารย์ต้อมนะครับเนาะเพิ่นก็เลยเล็งเฮ็ดฐานก่อนครับส่วนหลังคาก็ต้อง รอผู้โชคดีสิมาเป็นเจ้าภาพอีกคืนหนึ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี คืองวดก่อนนี่นะครับเนาะมื้อสุดท้าย เพิ่นก็ได้ มีคนได้กับเพิ่นหลายล้านนะครับเนาะ ผู้บางคนได้สี่ล้านผู้บางคนได้เป็นแสนขึ้นเนาะครับเนาะผู้โชคดีหลายก็คือได้เป็นสี่ล้านหลายที่สุดนะครับเนาะงวดที่แล้ว มื้อสุดท้ายสามหกแปดตัวเดียวครับ เอฟ ซี ครับ มื้อสุดท้ายมื้อวันยามมื้อเช้านะครับเนาะเพิ่นก็ว่าอยู่โอ้ยมื้อนั้นพ่อบ่มากันพ่อมานี่พ่อก็สิมีโชคมีลาภนำกันอยู่ซั่นว่ามื้อสุดท้ายบัดนี้มื้อสุดท้ายวัน มื้อนั้นก็สิมาตามให้ เอฟ ซี นะครับเด้อให้ตามให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะครับเนาะไปสิพาไปเบิ่งอ่าองค์อ่าหล่อมหาจักรพรรดิ มื้อนั้นคุณอีหยังเนาะที่ให้พ่อไสวเป็นสะพานบุญมาจำชื่อเพิ่นบ่ได้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็มาถวายองค์หนึงแต่เพิ่นก็เลยว่าทั้งเพิ่นอาจารย์เสกเพิ่นก็เลยว่า ให้รวมทั้งห้าสิบองค์เลยครับเงินจำนวน สามพัน บาทนี่เพิ่นเลยว่าให้รวมทั้งห้าสิบองค์เลยเนาะครับเนาะค่อยสิได้บุญหลายกว่าองค์หนึงว่าซั่นว่าอ่าที่จริงแก เอฟ ซี เพิ่นก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้ส่วนตัวเป็นองค์หนึงนะครับเนาะแต่ว่ามันเต็มแล้วเพิ่นก็ว่าให้รวมทั้งห้าสิบองค์เลยนะครับเนาะ ก็ อนุโมทนาสาธุบุญไปกับ คุณ เอฟ ซี ของพ่อไสวนะครับเนาะที่ บอกมาที่ เป็น บุญเป็นกุศลมานะครับเนาะ ทำบุญมานะครับเด้อมือวันถวายกสิภา เอฟ ซี ไปถวายอนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะอันนี้คืออยู่ที่ สถานปฏิบัติธรรมของ เพิ่นอาจารย์ต้อมเนาะครับเนาะ อ่าแล้วก็ศาลาปฏิบัติธรรมของเพิ่น ก็ยังก่อสร้างไปแล้วนะครับเด้อยังขาดหลายอันหลายอย่างอยู่ครับ เอฟ ซี ครับไป ครับ ก็ให้เบิ่งองค์เจดีย์ก่อนนะครับเนาะเพื่อเฮาสิได้เห็นตัวเลข ถ้ามีบุญวาสนาเฮาปะอธิษฐานว่าสิสร้างร่วมเพิ่นนะครับเด้อ เกิดว่าเห็นแดงจึ่งครึ่งอยู่ยังที่ใดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าเฮาก็ เอาเอาขึ้นกับบุญวาสนาเฮาเพราะว่าอาจารย์ต้อมเพิ่นว่าเพิ่น ไป อ่ากราบไหว้ อ่า องค์ปู่มหาเวทมานะครับเด้อเวสสุวรรณมานะครับเนาะ อยู่ที่ ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีเพิ่นไปกราบไหว้ไปอัญเชิญลูกแก้ว จาก องค์ปู่เวสสุวรรณ อยู่ศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีมา ในรูปของอ่าที่เพิ่นถ่ายรูปนะครับไปติดแสง จากไม้เท่าขององค์เวสสุวรรณลงมาหาลูกแก้วของเพิ่นนะครับเนาะ เอฟ ซี อ่าเพิ่นก็ให้เบิ่งนะครับพอสบายก็โอ้อนุโมทนาสาธุบ่น่าสิเป็นไปได้นะครับเนาะ อ่าก็มีแสงออกมาตามที่เพิ่น อ่า เอามาให้เบิ่งครับเพิ่นไปขยายรูปออกแล้วสิเป็นแสงแต่ที่จริงแล้วคันบ่ขยายสิเป็นแสงน้อยๆบ่สังเกตแล้วสิบ่เห็นเนาะครับเนาะ พอไปขยายแล้วปุ๊บไปเป็นแสงใหญ่ เห็นเลยครับ เอฟ ซี ครับ ครับเนาะเอาบาดนี้เห็นแล้วบ่ครับตัวเลขอยู่เทิงๆองค์มหาเจดีย์ นะครับเนาะ พ่อไสวกะ บ่เห็นนะครับเด้อ ตาเหลือนคือพ่อไสวนี่เห็นยากอยู่ครับถ้าบ่ตัวใหญ่อีหลีสิบ่เห็นเนาะครับเนาะ เอา บางคนเพิ่นก็เห็นนะครับเห็นอยู่ตาม อ่า องค์พญานาคเห็นอยู่ตามองค์พระพุทธรูปต่างๆนะครับเนาะอ่าซึ่ง อ่าเพิ่นเห็นเพิ่นก็มีโชคครับเพิ่นก็ไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ก็ให้เบิ่งนี่แล้วบัดเฮามาเบิ่งองค์พญานาคอยู่กับองค์อ่าพระ มหาจักรพรรดิองค์ใหญ่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ เอาครับ เอฟ ซี โอ้งามแท้ๆครับงามแท้ๆนะครับเนาะ ครับเห็นบ่ครับ อืม นี่ครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้คือตัวเลข โอ้คือมืดแต่เนาะครับ เอฟ ซี ครับ นี่มันตาพ่อไสวมืดเองบ่ครับเพิ่นจังได เห็นบ่ครับเห็นแจ้งบ่ครับ เอฟ ซี ครับ
เลขธูปศูนย์แปดเก้าแม่นบ่ค่ะ
เลขธูปศูนย์แปดเก้าจุดธูปที่ ปู่เวสสุวรรณนะครับเนาะ พระประธานสีนำมาถวายวันที่สิบหกมกราคม เพิ่นกสิมาทำพิธีบวงสรวงพร้อมครับ ค่ะความสูงสองเมตรแปดสิบ สองจุดแปดศูนย์นั่นแหละครับสองเมตรแปดสิบนะครับเนาะ กว้างหนาตักอะอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรครับ เอฟ ซี อ่าอันนี้คือเป็นแนวทางให้เอาไว้ก่อนเด้อครับ เอฟ ซี ครับ ส่วนมือนั้นมา
งวดที่แล้วอัน เอฟ ซี เพิ่นถูกหลายบ่ค่ะพ่อไสว
งวดที่แล้ว เอฟ ซี เพิ่นผู้หนึ่งถือสี่ล้าน
ป๊าดถูกสี่ล้าน
ถือสี่ล้าน อีกผู้หนึ่งได้เกือบสองแสน นอกนั้นกับผู้ละห้าหมื่นหกหมื่น สี่หมื่นสามหมื่นแล้วแต่บุญวาสนาไผ นะครับเนาะเพราะว่าเบิดมือสุดท้าย ลอตเตอรี่มันก็เบิด ก็เลยหาซื้อบ่ใครได้นะครับเนาะ ผู้บางคน หูจักลอตเตอรี่หลายก็โทรไปสั่งเอาสั่งเอาก็เลยได้สี่ล้านครับผม เอฟ ซี อ่าผู้บางคนก็ได้ผู้ละสิบใบยี่สิบใบนะครับขั้นต่ำก็สิได้ผู้ละ
อืมป๊าด
อ่า สิบกว่าใบนะครับขั้นต่ำเพิ่นได้ครับ
อืม
นอกจากหันก็ได้หลายบ่ถอดนะครับเนาะมือสุดท้ายเพิ่นว่าอยากให้มา เพิ่นว่าอยากให้มาเด้อครับเด้อ มันตาม มาเบิ่งเอาน้ำแนวสั่นขามีโชคเพราะว่าส่วนหลายเพิ่นสิฝันมือสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี
อืม
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่จุดธูป อันเพิ่นบ่ได้ไปนั่งเอาไสเนาะครับเนาะเพิ่นเอาแต่ความฝันซื่อๆนะครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
ความฝันของเพิ่น โอ้ย
มื้อนี้เพิ่นเข้างานแล้วเพิ่นเลยบ่ให้สัมภาษณ์
เออ เพิ่นเข้างานแล้วมื้อนี้ว่าซั่น
อาจารย์ต้อมเพิ่นเข้างานเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ ก็มีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี คือเก่าเนาะค่ะ
อืมเพิ่นก็เพิ่นก็มีแนวทางให้ตลอดนั่นล่ะ แต่ว่าโชคเราสิมีบ่
เลขธูป ศูนย์แปดเก้า
อืม อืมอ่ะ
ความอหย่างความสูงพระประธานสองจุดแปดศูนย์ค่ะ
อ้าว แม่น
แล้วก็
เออ
อหย่างเนาะนี่กว้าง
อ่าความกว้าง
สี่สิบค่ะ
กว้างหน้าตักอะสี่สิบเซน
ค่ะแต่เลขธูปศูนย์แปดเก้าเนาะค่ะพี่น้อง
เออ เออก็ซื้อเป็นศูนย์แปดแปดศูนย์ตัวเดียวกันกับ เลขความสูงขององค์พระประธานนะครับเด้อ เอฟ ซี
อืม
เพิ่นว่าสิฉาบก่อน แล้วก็สิเทพื้นไว้ก่อนพอได้เอาพระองค์พระประธานขึ้นไปตั้งแล้วค่อยสิมาปูกระเบื้องที่หลังว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะว่าทุนทรัพย์ยังบ่เพียงพอ เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดเฮ็ดตามตามบุญไปก่อนนะครับบุญได้เท่าใดก็เฮ็ดไปส่ำนั้นเด้อ เอฟ ซี ครับ อันนี้คือสายบุญของเพิ่นเนาะครับเนาะ
อาจารย์ต้อมเพิ่นสร้างเองเนาะค่ะเนาะ
อาจารย์ต้อมเพิ่นสร้างเองปฏิบัติแต่ละอย่างละอย่างเพิ่นก็เฮ็ดเองด้วยฝีมือของเพิ่น
อืม
ในการหล่อพระหล่อองค์พระยานาค ต่างๆนะครับ เอฟ ซี
ค่ะเบิ่งอาจารย์ต้อมเพิ่นทำงานเนาะค่ะเพิ่นรอ
อ๋อครับอืม อ่าเพิ่นกำลังปะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังปั้นพญานาคเนาะค่ะอาจารย์ต้อม
อ่า อ่าครับ เพิ่นกำลังปั้นของเพิ่นอยู่เด้ครับอัน
ที่ทางบ้านก็อนุโมทนาอธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะเด้อ
อืม อืมอนุโมทนาสาธุบุญไปนำพร้อมๆกันครับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ได้นะครับเนาะเพิ่นลงมือเองเฮ็ดเองของเพิ่นนะครับ เอฟ ซี ก็มีผู้ซอยแน่นะครับเนาะอ่า กระจ้างสร้าง
มาสอบถามได้ว่าซั่นเขาไปหาอาจารย์ต้อมบ้าน
อืมโอ้ เอาไปไปครับไปหาอาจารย์ต้อมเพิ่นกำลังทำงานนะครับ
<laughs> บ่กล้าเข้าไปว่าซั่นพี่น้องเห็นเพิ่นเฮ็ดงาน
อืม
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดเองงามๆค่ะพี่น้องค่ะ
อืมเพิ่นเฮ็ดเองครับ เอฟซี ครับ
หาพา เอฟ ซี มาลอดใต้ท้องพญานาคเอาฤกษ์เอาชัยเนาะค่ะเนาะ
นี่แหละสิได้โชคไงครับ เอารอดใต้ท้องไปเลยพอไหวไปก่อนเด้อครับเอาโชคไงก่อน
เอา พ่อไปเอาก่อน
โอ้เอาก่อนแหละครับโอ้สาธุสาธุสาธุครับ
<laughs> ไปก่อนนะคะพี่น้อง
อืมไปก่อนแล้ว
พี่น้องทางบ้านก็สิได้ลอดท้องพญานาคเนาะค่ะเอาฤกษ์เอาชัยเอาบุญแม่นำกันเนาะ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
อืมอ่ะ
ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
เอารอดเอาแล้วเด้อครับ เอฟซีครับบัดนี้
พาลอดท้องพญานาคเนาะค่ะพี่น้อง
อันนี้จานต้อมเพิ่นกำลัง
รอดเอาโชคเอาชัย
สาธุค่ะฝากให้ให้ด้วยหลาน
อ่า ลงมือเฮ็ดเองนะครับเด้อ ทำเอง นะครับเนาะ
โอ้ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ต้อมค่ะ เฮ็ดเองเลยแมันบ่ค่ะอาจารย์
อืม
แม่น
อ่าฝีมืออาจารย์บ่ธรรมดาเนาะค่ะเฮ็ดเองก็เฮ็ดงามเนาะค่ะ
ครับ อัน ครับอันอาจารย์ที่พระองค์พระประธานมานี่เอ่อเพิ่นว่าจากฟังจากปากอาจารย์แน่ว่าความสูงเท่าใดความกว้างเท่าใดครับ
ความสูงสองเมตรแปดสิบ
สองเมตรแปดสิบเด้อ
อืม
เอฟ ซี
ฐานสี่สิบนิ้ว
อ่าฐานโอ้ว่ามันสี่สิบเซนครับสี่สิบนิ้วครับพอสมัยพูดผิดก็ก็สี่สิบเพื่อกันนะเนาะครับ
สี่สิบนิ้วเลยครับ
สี่สิบคือกัน
เนาะ
เออ
เนาะ
อ่า ความกว้างของฐานนะครับเนาะหน้าตักบ่ครับ
หน้าตัก
หน้าตัก สี่สิบ นิ้วนะครับ เอฟ ซี ครับ
สิบนิ้ว
เพราะว่า สี่สิบ เส้นคือสีน้อยแท้ว่าท่านเขาก็จะไว้ <laughs> มาได้แทบเป็นนิ้วนะครับเนาะ
<laughs> เออ
<laughs> เออ
ข้อมูลผิดพลาดเลย
เออข้อมูลผิดพลาด
สูงสองเมตร
เออ เออศูนย์
แปดสิบ
สูงสองเมตรแปดสิบ
อื
อ่า
อ่า
ม
ความ
คณะผู้เพิ่นได้โชคนำแหละ
เอ่อ
โอ้อยากสอบถามอยู่ค่ะ อัน
อ่า
ทางใดค่ะได้โชคเพิ่นได้ตัวใด
เพิ่นได้ เพิ่นได้ อ่า ให้เพิ่นไปสามหกแปดให้ไปตัดเลขเอา
โอ
โอ้ให้ให้มื้อใดคะนี่
้ครับ
มื้อเลขสิออกยามมื้อเช้า
อ
อืมื
ไปเฮ็ดบุญ
มมาบ่ทันเลยเนาะ
อืมอืมมาบ่ทัน
มื้อเลขสิออกเลย
ไปทำบุญพ้อกัน
เออ อืมโอ้ไปทำบุญพ่อกัน
แม่น
อืม
อืม
ว่าเขาเจ้ามีงานยามมื้อเช้า
เออครับผม
ก็เลยไปงานเพิ่น
ครับอืม
ก็ได้ฝันเห็นเลขนี่แหละ
อืม
เห็น อั่น ฝันว่าได้ขี่รถนั่นแหละ
อืมครับอืม
มื้อสุดท้ายอะเนาะ
ขู่มันนะ
อืม
อืม
คันบ่ให้เลขนี่สิเอาไปคืนนะรถน่ะ
<laughs>
บ่ให้เลขใส่ปีใหม่สิเอาไปคืนนะ เลยฝันเกี่ยวมันฝันว่าไปขับรถชนเขา
เออ
โอ
เออค้รับ
รถนี่คือรถคันขาวที่แต่ว่าน้องน้องเบลเพิ่นลงในคลิปอยู่เด้
คันขาวนั่นล่ะ ลงอยู่
เอออืม
ทะเบียนหยังก็ค่ะอาจารย์
สี่แปดหกหก
สี่แปดหกหก
สี่แปดหกโอ้ลงอยู่ตัวนั้นน่ะสี่แปดหกลงอยู่อืม
ลงอยู่ลงอยู่น้องเบลเพิ่นฝันอยู่บ่าอาจารย์ต้อมมาฝันอีก
อืม
ฝันซ้ำยามมื้อเช้า
อืม
อื
ครับผม
เลยไปหาซื้อ
ม
เออ
อ่า สี่แปดหกหกมันบ่มี
ครับ
มันมีแต่สามหกแปด
โอ
ลง้ท้ายน่ะ
ครับผมอืม
บัดนี้ก็เลยบอกเพิ่นว่า เออ นี่สามเลขงามเด้อ
อื
อืมครับ
เกี่ยวกับรถเลยซั้นดอก
ม ฝันย้ำอาจารย์ต้อมมาย้ำอีก
อืม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับขอขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะอ่าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดียามงามครับ